แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมปอมนะครับ กมลภพแก้วเดียวครับ ตอนนี้ก็เป็น Fourth Runner Up Man of the Year สองพันยี่สิบสาม ครับ
ได้เลยเอาวันนี้มาร่วมงาน Missus Asia แสดงความยินดีกับเวทีทรงเกียรติเหลือเกิน
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดทุกคนเลยนะครับ ผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็สวยกันมากเลยครับ แล้วก็ชุดประจำชาติของทุกคนนะครับ
ได้
ปอมมาเห็นครั้งแรกเนี่ยปอมประทับใจมาก เพราะว่าแต่ละประเทศนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศมากๆเลยครับ
อืมได้เลยอ่ะล่าสุดเราไปคว้าตำแหน่ง
เป็น Fourth Runner Up Man of the Year ครับ ที่ประเทศบาหลีมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ได้เลยครับเป็นไงบ้างความรู้สึกต้องแข่งกับเพื่อนๆต่างประเทศ
ก็ก่อนไปอะครับปอมก็มีความกดดันมาก แต่พอแบบพอเข้าไปอยู่ในกองครับ ก็เพื่อนๆก็ enjoy มากๆครับ ก็รู้สึกชิลมาก
ได้เลยอ่านะคะอ่าแล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่กลับมาตอนนี้เรามีงานผลงานอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับปอมมีผลงานในเอ่อการแสดงครับ ก็เดี๋ยวจะมีฉายเร็วๆนี้เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
เรื่องอะไรเอ่ย
เป็นซีรีส์เดือนพรางครับ
ซีรีส์เดินทาง
ไว้แล้วก็จะฉายที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยครับ
ได้เลยอ่ะตอนนี้มีประเด็นนะฮะ
ครับ
เรื่องนายแบบนะคนที่ถ่ายเซ็กซี่มาเนี่ยนะฮะแล้วก็มาประกวดนายแบบความคิดเห็นเราเนี่ยว่าเหมาะสมไหม
สำหรับปอมเอ่อปอมคิดว่ามันอยู่ที่ดุลละเอ่อดุลยพินิจของผู้เข้าประกวดด้วยแล้วก็ของกองประกวดด้วยครับ ถ้าแบบเขาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกองประกวดมากปอมคิดว่าก็เหมาะสมครับก็มีเหตุผล
ได้เลยอ่ะให้กำลังใจน้องๆคนที่อยากมาประกวดเวทีนายแบบในเมืองไทยเลยให้เตรียมความพร้อมนะครับ
ครับปอมก็อยากเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเข้ามาแสดงศักยภาพของตัวเองแสดงความสามารถของตัวเองปอมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับ
อ่ะฝากไอจีให้ติดตามผลงานน้องปอมได้เลย
ครับ Instagram ของปอมนะครับก็ เค เค พี โอ เอ็ม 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 ครับ แล้วก็ TikTok นะครับก็ เค เค พี โอ เอ็ม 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 เหมือนกันครับ ขอบคุณนะครับ